สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะกุ๊กไก่จะมาทำ risotto เห็ดผึ้งนะคะ เริ่มจาก สับหัวหอมกับกระเทียมก่อนนะคะ น้ำมันพืชนะคะ หอมกับกระเทียมสับใส่ลงไปเจียว เหลืองหอมดีแล้วนะคะ ข้าวใส่ลงไปผัด เป็นข้าวอิตาเลียนนะคะสำหรับทำ risotto ถ้าใครไม่มีนะคะ ใช้ข้าวหอมมะลิได้เลย ระเบิดมาแล้ว เป็นน้ำซุปไก่นะคะ ใครจะใช้น้ำซุปไก่หรือน้ำซุปผักก็ได้นะคะ แต่น้ำซุปไก่เนี่ยมันจะมีรสชาติมากกว่าเนาะ ถ้าใครกินเจนะคะ น้ำซุปไก่ เอ้ย น้ำซุปผักได้เลย คราวนี้นะคะ เห็ดผึ้งแช่แข็งใส่ลงไป ใส่ลงไปทั้งแข็งๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่ต้องละลายก่อนนะ น้ำซุปนะคะ ร้อนๆราดลงไป น้ำซุปนะคะ อุ่นให้ร้อนนะ มันจะได้สุกเร็วมากขึ้นนะคะ ใช้น้ำซุปธรรมดาก็ได้นะ แต่ก็จะสุกช้าสักหน่อยนะคะ แป๊บเดียวนะคะ เห็ดก็ละลายหมดแล้ว ของกุ๊กไก่ยังไม่ปรุงรสนะคะ เพราะว่าในน้ำซุปที่ทำไว้ใส่เกลือลงไปนิดหน่อย ย้ำว่านิดหน่อยเท่านั้นนะคะ อย่าลืมว่าน้ำซุปเราต้องใส่เติมลงไปเรื่อยๆนะคะ ยิ่งแห้งความเค็มก็ยิ่งขึ้นมานะ เพราะฉะนั้นถ้าใครไม่เคยทำนะคะ อย่าปรุงน้ำซุปนะ ไม่ต้องใส่เกลือในน้ำซุปนะคะ ค่อยมาปรุงทีหลังข้างนอกแบบนี้ เดี๋ยวกุ๊กไก่จะชิมทีหลังนะคะ ว่าจะต้องปรุงเพิ่มไหม การทำ risotto นะคะสำคัญคือต้องกวนบ่อยๆนะ สม่ำเสมอ ข้าวจะได้สุกเท่ากันนะคะ น้ำเริ่มแห้งนะคะ ข้าวยังไม่สุก เราก็เติมน้ำซุปลงไป น้ำซุปนี่นะคะ ค่อยๆเติมลงไปนะ ได้ที่แล้วนะคะ ตอนนี้ กุ๊กไก่จะใส่เนยลงไปนะคะ หน่อยนึง บางคนก็ใส่วิปครีมนะคะ บางคนก็ใส่เนย อุ้ยกล้อง ตอนนี้นะคะกุ๊กไก่ปิดแก๊ส เรียบร้อยแล้ว คนให้เนยละลายนะคะ risotto ที่ได้นะคะ ข้าวก็จะมีลักษณะนี้นะคะ ข้างนอกจะใสข้างในจะขุ่นนะคะ จัดใส่จานพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ ไม่ยากเลยนี่แหละค่ะ risotto เห็ดผึ้งนะคะ